สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพี่รักจะพาเพื่อนๆมาดูตอนการตอนกิ่งของต้นรักแรกพบนะคะเป็นอาหารของชันโรงนะคะพอดีต้นนี้สูงมาก คือเขาสมบูรณ์มากแล้วนะคะเราก็ตอนกิ่งเพื่อจะไปปลูกเพิ่มนะคะเพิ่มอาหารให้เขานะคะรักแรกพบสีเหลืองอ่ะชันโรงจะชอบ
นี่เป็นการเตรียมอุปกรณ์ในการตอนกิ่ง เป็นขุยมะพร้าว
เป็นขุยมะพร้าวนะคะ เตรียมใส่ถุงไว้เลยค่ะ
หลังจากนั้น เราก็จะมาเป็นการ คว้านกิ่ง นะเป็นการ คว้านกิ่งเพื่อต้องการจะ ปอกเปลือกให้มันเรากำหนดว่า กิ่งตอนของเราเนี่ยออกราก ตรงไหน นะกิ่งนี้ก็เป็นกิ่งที่ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก นะเป็นกิ่งที่ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่จนเกินไป นะเราก็เลือก นะ แล้วก็ปอกเปลือกออก
แล้วเราก็ปอกเปลือกออกแบบนี้นะคะ ความกว้างประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ก็ประมาณ1 นิ้ว
ความกว้างประมาณหนึ่ง
กิ่งมันกิ่งไม่ใหญ่มากก็ประมาณ1 นิ้ว
นี่นะคะกิ่งไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ประมาณ1 นิ้วค่ะ
ก็หลังจากปอกเปลือกออกหมดแล้วเนี่ยเราต้องขูดให้เยื่อเจริญ ให้เจริญเนี่ยมันขาดออกจากกัน นะเพราะว่าเราต้องการให้รากมันงอกข้างบนนี้ ถ้าเยื่อเจริญ มันขาดไม่ออกจากกันเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะสร้าง เปลือกขึ้นมาใหม่มันจะไม่ยอมสร้างละไม่ยอมไปแตกราก
อ๋อ เราต้องตัดให้ขาดออกจากกันนะคะ
ก็คือมันจะมีเนื้อเยื่อเจริญที่ระหว่างเปลือกเป็นเนื้อเยื่อเจริญ เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมหลังจากที่เราทำ ปอกเปลือก แล้วก็ขูดเนื้อเยื่อแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะมา เอาไอ้วัสดุที่เราจะตอนเนี่ยครับเป็นขุยมะพร้าวที่เรา แช่น้ำไว้แล้วนะครับมันก็จะมีความชื้นอยู่ในนี้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอามาประกบกับรอยนี้นะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยผมเองก็จะ เปิดเป็นถุงก่อนเพื่อ เปิดถุงด้านหนึ่งครับเราจะเปิดไว้ด้านหนึ่ง จะเปิดอย่างนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเรา ก็จะประกบ เราก็จะประกบ กับกิ่งมันอย่างเงี้ยฮะ ประกบกับกิ่งนะครับ
อ๋อเอาที่เปิด
ครับผมเนี่ยนะเรา
ประกบกันเข้าไปนะคะ
ประก
ผ่าครึ่งหนึ่ง
บเข้าไป แล้วเราประกบ ก็พยายามอย่าให้มันอยู่ตรงกลางของ รอยที่เรา ทำเป็นแผลไว้นะครับ แล้วก็ เราก็กดแล้วก็ เราใช้เชือก เป็นเชือกฟางเนี่ยครับ มัดนะครับมัด ตรงนี้เราโอ้ยทุก มา
เชือกเนาะ
เชือกมันบางไปนิดนึงนะครับงั้นเรา
ประกบไปหนึ่ง
ประกบไปนะครับ เราใช้เชือกฟาง ที่ค่อนข้างจะ ให้มันแข็งแรงนิดนึงครับ เราก็รัด ได้แน่นเลยครับอย่าให้ ว่า อย่าให้พวกอย่าให้อะไรอ่ะ อย่าให้ถุงเนี้ยมัน หมุนได้นะครับ ถ้าหมุนได้แล้วเนี่ยรากมันมัดตั้งบนตั้งล่างนะครับมัดตั้งบนตั้งล่าง มัดให้แน่น นะครับ
สามจุดเลยเหรอคะ
ก็มัดประคองให้มันแน่น อย่างนี้ก็ได้ เนี่ยนะก็ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการ มัดที่โอเคแล้วนะครับ
โอเคแล้วใช่ไหมคะ ใช้เวลานานประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
แล้ว ตรงนี้เนี่ยเคล็ดลับมันบางคนเขาก็ทำนะครับในก่อนที่เราทำเป็นแผลแล้วเนี่ยทำแผลก่อนที่จะ รัดอย่างมัดด้วย ไอ้ลูกตุ้มเนี่ยครับบางคนเขาก็ใช้ฮอร์โมนเร่งรากนะครับที่ทาที่แผลเพื่อต้องการจะให้รากมันงอกได้เร็วขึ้น นะครับ ถ้าใครจะทำอย่างนั้นก็ได้ครับมันก็จะทำให้การงอกรากของมัน ค่อนข้างจะเร็วขึ้น นะ ก็อันนี้ก็เราไว้ไปน่าจะประมาณ1 เดือนก็มาสังเกตดูนะครับ รากมันก็จะออก ถ้า ดูแล้วรากมัน ออกแล้วเนี่ยรากมันแก่ออกเป็นสีน้ำตาลแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ ตัดกิ่งเอาไปชำถุงหรือว่าเราเอาไปปลูกได้เลย
ค่าใช้จ่ายลงได้ประมาณ 30-40 บาทนะคะ30 ถึง 50 บาทแล้วแต่ขนาดเลยนะคะ เพิ่มอาหารให้ชันโรงนี่ค่ะเขาจะชอบมากเลยค่ะเห็นไหมคะ ดอกก็จะสีเหลืองเนี่ยค่ะเขาจะชอบเห็นไหมคะ บ้านพี่รักส่วนมากมีสีเหลือง เพื่อนๆคนไหนนะคะลองทำดูแล้วติดตรงไหนนะคะ inbox มาถามได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่รักจะไปตอบคำถามให้นะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่รักด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้นะคะเอามาปลูกแล้วค่ะ นี่นะคะปลูกได้หลายวันแล้วพอว่าเขา ติดแน่นโตขึ้นอีกหน่อยเราก็ไปใส่กระถางใหญ่นะคะนี่